กว่าจะได้รับการยกย่องว่าเป็นนักร้องแถวหน้าของวงการบันเทิงไทยเนี่ยเจฟซาเตอร์ก็ฝ่าฟันแล้วก็ทำให้เห็นว่าเขาสู้มาตลอด พี่บอยเองเนี่ยก็รู้จักเจฟซาเตอร์มาประมาณเกือบๆ3 ปีแล้ว น้องเองเป็นคนเดินเข้ามาสวัสดีพี่บอย พี่บอยจำได้เราเจอเจฟซาเตอร์ครั้งแรกที่สตูดิโอวิทยุของ Green Wave นะคะแล้วน้องก็มาสวัสดีก็ยังถามเลยชื่ออะไรคะ พี่บอยไม่เคยรู้จักเลย น้องก็แนะนำตัว แล้วก็ดีใจที่จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ติดตามผลงานของน้องมาโดยตลอดและสุดท้าย น้องก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นนักร้องที่มีคุณภาพ หมายความว่าร้องได้เล่นดนตรีได้ แต่งเพลงได้คำว่าร้องได้เนี่ยร้องได้ดีมากนะแล้วก็เติมความ entertainer ลงไป และมากกว่านั้นก็คือมีความ อินเตอร์ professional ณเวลานี้ก็ต้องยอมรับว่าคงไม่ใช่แค่เมืองไทยเท่านั้นที่รู้จักความสามารถรู้จัก character เสียงร้องที่มีคุณภาพของเจฟซาเตอร์ไม่ได้เป็นแค่นักร้องชายแห่งยุคเท่านั้น แต่ว่าโด่งดังไปจนถึงลาตินอเมริกา แล้วก็อย่างที่เห็นเนาะผลงานก็ไปทั่วโลกกับความสามารถในการที่เขาเนี่ยสามารถที่จะร้องเพลงในการจัดการประกวด Miss Universe ที่ไทยเป็นเจ้าภาพครั้งที่ 74 แม้ว่าจะถูกด้อยค่าว่าคู่ควรหรือเปล่ากับเวทีระดับโลก เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นนักร้องระดับแถวหน้าของอเมริกาเท่านั้น หรือว่าในลาตินอเมริกาดังๆ เท่านั้นที่มาโชว์บนเวที แต่ครั้งนี้เนี่ยค่ะเจฟซาเตอร์ก็ทำให้คนทั้งโลกเนี่ยเห็นว่านักร้องไทยๆฝีมือแบบไทยเนี่ยก็โด่งดังเหมือนกัน